หลายร้อยปี ดีดัก เอกลักษณ์คนไทยทราบไปทั้งโลก
สวัสดีครับกับผมจ่าสิบโทอภิสิทธิ์ชนะสิทธิ์ จากกองพันทหารสื่อสารที่ สิบสอง จิตอาสาพระราชทานครับ วันนี้กับผมขอนำท่านผู้ชม มาอยู่กันที่วัดแก้วพิทักษ์เจริญธรรมเขตประเวศกรุงเทพมหานครครับ ซึ่งวันนี้ ทางหน่วยทหารจิตอาสาพระราชทาน และ สำนักงานเขตประเวศโดย ฝ่าย รักษาความสะอาดและสวนสาธารณะ ของเขตประเวศครับได้ร่วมกัน จัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา ในการทำความสะอาดศาลา แปดสิบ ปีของวัดแก้วพิทักษ์เจริญธรรมซึ่งจะมีการฉลองสมโภชกันในวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่จะถึงนี้ โดยวัดแก้วพิทักษ์เจริญธรรมนะครับใน อยู่ที่เขตประเวศกรุงเทพมหานครนั้นมีพระราชธรรมโมลีดัดขันติธรรมโม ที่ปรึกษาเจ้าคณะกรุงเทพมหานคร เป็น เจ้าอาวาส วัดแห่งนี้ครับ ซึ่งการทำกิจกรรมในวันนี้ก็เป็นกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาชุมชนเข้มแข็ง ประชามีสุข ซึ่งเป็นกิจกรรมสาธารณประโยชน์ที่จะช่วยกันดูแลรักษาความสะอาด ความเรียบความสะอาดความเรียบร้อยของศาสนสถาน ซึ่งกิจกรรมนี้ได้น้อมนำปรัชญาหลักเศรษฐกิจพอเพียง ในชื่อว่าบวรครับ ซึ่งเป็นแนวคิดการพัฒนาที่ยึดหลักสามประสาน ได้แก่บ้านก็คือชาวบ้านวัดก็คือพระและราชการหรือข้าราชการ อันหมายถึง และรวมถึงโรงเรียนด้วยนะครับซึ่งจะต้องดำเนินงานประสานการพัฒนาร่วมกัน ควบคู่ไปกับการบริหารและจัดการทรัพยากรธรรมชาติให้เหมาะสม เพื่อให้ผลของการพัฒนานั้นบรรลุเป้าหมายที่ได้วางไว้ ซึ่งการทำงานจิตอาสาในแบบที่เรียกว่าบวร เป็นอย่างไร เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกท่านไปรับชมพร้อมกันพร้อมแล้วก็ตามผมมาเลยครับ ซึ่งวัดแก้วพิทักษ์เจริญธรรมแห่งนี้ก็ถือเป็นวัดสาขาแห่งหนึ่งของ กลุ่มพลังจิตตานุภาพของหลวงพ่อวิริยังสิรินทโรนะครับซึ่งจาก ที่ทุกท่านได้เห็นในตอนนี้ก็จะเป็นการช่วยกันทำความสะอาดบริเวณวัด ในศาสนสถานนะครับ เป็นการกวาดใบไม้ ซึ่งมีทั้ง ทหารจิตอาสาพระราชทานจากกองพันทหารสื่อสารที่ สิบสอง และ เจ้าหน้าที่ของฝ่ายรักษาความสะอาดและสวนสาธารณะของสำนักงานเขตประเวศได้ร่วม ไม้ร่วมมือช่วยเหลือกัน ในการ ทำความสะอาด พื้นที่ เพื่อ เป็นการเตรียมงานในการฉลองสมโภช ศาลา แปดสิบ ปี ของวัดแก้วพิทักษ์เจริญธรรมครับ โดยในวันนี้นะครับนอกเหนือจาก มี หน่วยงานราชการ ฝ่ายรักษาความสะอาดและสวนสาธารณะของเขตประเวศหน่วยทหารพระราชทาน หน่วยทหารจิตอาสาพระราชทาน และหน่วยกอรมนกรุงเทพมหานครที่ได้มาร่วมกัน ทำความดีด้วยหัวใจเป็นจิตอาสาในวันนี้แล้วก็ยังมีน้องๆเด็กนักเรียนนะครับ ซึ่งได้มาร่วมกันทำความดีในวันนี้เช่นกัน ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์น้องๆนะครับซึ่ง เดี๋ยวก็ใกล้วันเด็กแล้ว เดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์น้องๆกันนะครับว่า ได้มาร่วมกันทำความดีในวันนี้นะครับ น้องๆสวัสดีครับสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะขออนุญาตสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมจ๊ะ ได้นะ ขออนุญาตแนะนำตัวกับท่านผู้ชมหน่อยครับ
สวัสดีค่ะผมชื่อเด็กหญิงฟริดาศรีฟหนูชื่อเด็กหญิงฟริดาศรีวงศ์ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สองทับหกค่ะ
ค่ะวันนี้เรามาทำอะไรกันจ๊ะ
มาช่วย มาช่วยทำบุญที่วัดค่ะ
มาช่วยทำบุญที่วัดก็คือมาร่วมกันทำความดีเนาะ
ใช่ค่ะ
ทำเป็นจิตอาสา อ่าวันนี้เราอยู่ที่วัดไหนรู้ไหมจ๊ะ
วันนี้เราเรามาทำบุญกันที่
<laughs> วันนี้เราทำอะไรบ้างเรามาทำอะไรบ้าง
วัดแก้วพิทักษ์เจริญธรรมนะคะ
ทำบุญที่วัด
ช่วย มาช่วยเก็บกวาดวัดค่ะ
อืมดีมากเลย มันเราทำได้ได้ทำบุญแล้วได้มาช่วยทำความสะอาดวัดแล้วรู้สึกยังไงบ้างจ๊ะ
หนูรู้สึกดีค่ะ
รู้สึกดี
รู้สึกภูมิใจค่ะ
ภูมิใจ เนาะที่ได้ทำความดีเนาะ แล้วคนนี้คนนี้ใครคนนี้ แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกันติชาคมล่าค่ะ อยู่ป สองค่ะ
ปสองวันนี้มาทำบุญแล้วก็มาช่วยพี่ๆทำจิตอาสาเนาะ
ค่ะ
ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ
รู้สึกดีค่ะ
รู้สึกดีแล้วปกติเราได้ทำได้ช่วยเหลือที่บ้านทำอะไรไหม
ก็บางครั้งค่ะ
อะไรนะครับ
บางครั้ง
บางครั้งก็ได้ทำอยู่เรื่อยๆเนาะ โอเค เดี๋ยวก็ช่วยพี่ๆเขา ทำความสะอาดเก็บขยะแล้วเดี๋ยวมาร่วมกันล้างศาลาวัดเนาะ โอเคจ้าขอบคุณนะครับ ครับที่ทุกท่านได้เห็นอยู่ข้างหลังของผมนี้ก็คือศาลา แปดสิบ ปีของวัดแก้วพิทักษ์เจริญธรรม ที่เราได้ มาร่วมกันทำกิจกรรมสาธารณประโยชน์จิตอาสากันในวันนี้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไป พบกับ ผู้แทนจากฝ่ายรักษาความสะอาดและสวนสาธารณะของเขตประเวศครับ ว่าที่มาของการทำกิจกรรมในวันนี้ เกิดขึ้นได้อย่างไร เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปพบกับพี่ขาวครับเป็นผู้แทนของฝ่ายรักษาความสะอาดนะครับ สวัสดีครับพี่ขาวครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขออนุญาตสัมภาษณ์หน่อยนะครับ
ค่ะ
ขออนุญาตพี่ขาวแนะนำตัวกับท่านผู้ชมหน่อยครับ
ค่ะ หนูนะคะ นางจรูญ ทรัพย์หนุนค่ะ เป็นหัวหน้างานรักษาความสะอาดเขตประเวศค่ะ
ครับกิจกรรมจิตอาสาในวันนี้เกิดเกิดเกิดขึ้นได้ยังไงครับวันนี้
ก็คือทาง ทางวัดเขาทำหนังสือขอกำลังไปนะคะคือทำกิจกรรมจิตอาสาร่วมกับพี่
ครับ
ๆ ทหารค่ะ
ครับ
ค่ะ เป็นโครงการฉลองศาลาการเปรียญ คือศาลา แปดสิบ พรรษา
แปด
แปดสิบปีค่ะค่ะ
แปดสิบปีครับ ของทางวัด
ค่ะ ของทางวัดแก้วค่ะ
ซึ่งทางทางฝ่ายรักษาของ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 คุณพี่ก็ได้จัด
ใช่ค่ะจัดเจ้าหน้าที่มาช่วยทำความสะอาด
อ่าร่วม ครับ
เก็บกวาดล้างศาลาค่ะ
ครับ
ค่ะ
และรวมถึงเอ่อทำความสะอาดบริเวณโดยรอบวัดด้วย
อา ใช่ค่ะใช่ค่ะ มีกิจกรรมร่วมกันกับพี่ ๆทหารค่ะ
ครับ ซึ่งวัดแก้วพิทักษ์เจริญธรรมแห่งนี้ก็ได้มีการจัดเจ้าหน้าที่มาร่วมกันจัดกิจกรรมตลอดถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ ประจำทุกเดือนค่ะ
ทุกเดือนก็จะมีมามา
ค่ะเวลามีกิจกรรมวันสำคัญ ๆ ก็จะต้องมา เข้ามากันตลอดเลยค่ะ
ครับ
ค่ะ
ซึ่งก็จะมีคนมาเยอะแยะแบบนี้มาช่วยกัน
ใช่ค่ะใช่
มาร่วมเป็นจิตอาสาร่วมกันถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
มาร่วมกันทำความดีนะครับ
ใช่ค่ะ
ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะได้เมื่อเราทำความสะอาดบริเวณโดยรอบวัดแล้วก็เดี๋ยวจะมีการทำความสะอาดศาลาถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับเดี๋ยวก็ท่านผู้ชมก็จะได้ได้ดูนะครับได้ดูการ ร่วมกันทำความสะอาดล้างศาลา แปดสิบ ปี ซึ่งจะมีการฉลองในวันที่
ค่ะ ใช่ค่ะยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้านี้
ค่ะ
ครับซึ่งเดี๋ยว ขอบคุณพี่ขาวมากๆครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวก็คงได้ ชมกันนะครับเดี๋ยวจะพาทุกท่านไปชม กิจกรรมจิตอาสาที่ทาง ฝ่ายรักษาความสะอาดของสำนักงานเขตประเวศและหน่วยทหารจิตอาสาพระราชทานของเรา รวมถึงชาวบ้านในพื้นที่ โดยรอบวัดแก้วพิทักษ์เจริญธรรมแห่งนี้ได้ร่วมกัน ล้างศาลานะครับซึ่งเพื่อเป็นการเตรียมงาน ซึ่งเป็นงานใหญ่ของวัดด้วย ครับก่อนที่กระผมจะพาท่านผู้ชมไปชมการล้างศาลา แปดสิบ ปีของวัดแก้วพิทักษ์เจริญธรรม ก็ขอนำท่านผู้ชมไป เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปสัมภาษณ์กับพระครูสังฆรักษ์สมชัยซึ่งเป็นพระลูกวัดของวัดแก้วพิทักษ์เจริญธรรม เพื่อจะได้ทราบถึงประวัติความเป็นมาของวัด แก้วพิทักษ์เจริญธรรมแห่งนี้นะครับ ซึ่งเราก็จะได้ทราบถึงประวัติความเป็นมาของของวัดแห่งนี้ด้วย ซึ่งตอนนี้ท่านก็ได้รอพวกเราอยู่แล้วนะครับ ขออนุญาตกราบนมัสการท่านพระครูครับ
เจริญพร
ขออนุญาตท่านพระครูแนะนำตัวกับแนะนำกับท่านท่านผู้ชมหน่อยครับ
อาตมาชื่อพระครูสังฆรักษ์สมชัย มันตะชโยเป็นพระลูกวัดวัดแก้วพิทักษ์เจริญธรรม โดยมีหลวงพ่อเจ้าวาด ท่านชื่อว่าพระราชธรรมโมรี เป็นเจ้าวาดวัดแก้วพิทักษ์เจริญธรรม
ครับ ขอขออนุญาตท่านพระครูช่วยแนะนำประวัติของของวัดให้กับท่านผู้ชมได้รับทราบหน่อยครับ
อ่าคือหลวงพ่อเจ้าวาดเคยปรารภให้ฟังว่า ประมาณปีสักหนึ่งหก สองพันห้าร้อยสิบหก สิบเจ็ด สิบแปดเนี่ย
ครับ
เป็นสำนักสงฆ์
ครับ
โดยที่มีโยม ผู้มีจิตศรัทธา ได้ถวายที่ให้กับหลวงพ่อวิริยัง
ครับ
ขณะนั้นท่านเป็นเจ้าวาดวัดธรรมมงคล
ครับ
ได้มาถวายที่ที่นี้ประมาณสักหกไร่
ครับ
เดิมนะ
ครับ
เดิมมีมาสักหกไร่ แล้วก็มีพระมาเวียน จำพรรษาประมาณสองสามรูป
ครับ
แต่ว่าชื่ออาตมาจำไม่ได้
ครับ
แล้วก็ประมาณปีสัก หนึ่งแปดหรือหนึ่งเก้านี่แหละ
ครับ
เจ้าวัดที่ได้ว่างลงคือเป็นสำนักสงฆ์แล้วก็ พระผู้ใหญ่ คือท่านคุ้นกับหลวงพ่อวิริยัง
ครับ
ก็ได้ขออาราธนาพระในเมือง รูปใดก็ได้
ครับ
คือโยมมีจิตศรัทธาที่ว่า อยากให้มาจำพรรษาที่นี่ หลวงพ่อเจ้าวาดตอนนั้นท่านอยู่วัดบุพาราม
ครับ
ฝั่งธน ท่านก็รับอาสามาเป็นเจ้าวาดที่นี่
ครับ
ตั้งแต่ปีนั่นแหละประมาณหนึ่งแปด
ก็ก็คือก็จนก็ยังเป็นเจ้าวาดจนถึงปัจจุบัน
จน ปัจจุบันนี้พัฒนามาเรื่อยๆก็ตอนนั้นมีแค่ศาลาการประเรียน
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็มีกุฏิไม้ประมาณสัก หกหลังได้
ครับ
แล้วที่ก็ยังไม่เป็นแบบนี้เป็น
ครับ
ร่องสวนมะลิเพราะเมื่อก่อนแถวนี้ก็ทำไร่ทำนากันแล้วก็ทำไร่สวนมะลิ
สวนมะลิ ครับ หลังจากที่ได้เดินชมบรรยากาศภายในวัดก็มีความร่มรื่น แล้วก็ดูยิ่งใหญ่เป็นอย่างมากเลยครับ
หลวงพ่อท่านชอบต้นไม้
ครับ
ท่านชอบ กุฏิไม้ท่านไม่ค่อยชอบแบบคนโบราณนะว่ากันง่ายๆว่าถ้า คนพูดกันคือคนโบราณท่านยังยึดติดอยู่ว่า
ครับ
บ้านนอกบ้านนอกอะว่าท่านเป็นคนจังหวัดชุมพร
ครับ ครับ
อ่าฉันอยู่หลังสวนที่ชุมพร
อ๋อเป็นคนใต้ครับ
ใช่เป็นคนใต้
แล้ว ที่มาที่ทำให้เกิดศาลา แปดสิบ ปีที่จะมีการฉลองกันในวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมที่จะถึงนี้ มีที่มาที่ไปอย่างไรครับ
ด้วยหลวงพ่อท่าน ด้วยอายุการนะ
ครับ
ท่านมี อายุแปดสิบ แปดสิบปีแต่ปัจจุบันท่านอายุแปดสิบหกแล้ว
ครับ
ท่านก็มีดำริว่าศาลาที่สร้างไว้เดิมหลังนั้น
ครับ
ด้วยการเวลาคือญาติโยมมาทำบุญก็เกิดการคับแคบ
ครับ
ท่านก็มองการว่าอนาคตอ่ามันจะ โยมมาก็จะไม่ค่อยสะดวกในการมาทำบุญนั่งก็จะแออัด
ครับ
ท่านก็เลยมาซื้อที่ฝั่งนี้เพิ่ม
ครับ
และก็เลยดำริว่าให้สร้างศาลาฉลองอายุท่าน
ก็ก็เลยเป็นที่มาของศาลาแปดสิบปี
แปดสิบปีเป็นที่มาของศาลาแปดสิบปีอ่ะ
ครับและ โดยรอบบริเวณวัดก็จะมีป้ายที่ว่าเป็นวัดสาขาของ
หลวงพ่อวิริยัง
พลัง หลวงพ่อวิริยังด้วย
โดยมีว่า สัก ประมาณปี หกสิบ
ครับ
ทาง สำนักเรียนจิตตภาวนา
ครับ
ที่วัดธรรมมงคล
ครับ
ได้มาว่าขออยากจะสถานที่ในการที่จะเผยแผ่ ให้คนรู้จัก
การปฏิบัติ
การสมาธิของหลวงพ่อวิริยังคือจิตตานุภาพ
ครับ
ก็มาปรารภกับหลวงพ่อเจ้าวาดพออาจารย์วาดก็เห็นว่าศาลาหลังนี้เนี่ยอยู่หลังเนี้ย
ครับ
พระปริยัติธรรมเนี่ย ว่ามันก็ โยมสร้างถวายแล้ว
ครับ
อยากให้เกิดผลประโยชน์มากที่สุด
ครับ
ท่านก็เออเลยให้โยมมาเปิดเป็นสาขาหลวงพ่อวิริยังในการเรียนจิตตภาวนาที่จิตตานุภาพ
ครับ ก็จะมีญาติโยมเข้าที่ที่มาปฏิบัติก็จะมาที่นี่อยู่
ใช่มา ใช่ เรียนเฉพาะเสาร์อาทิตย์
ครับ
ปัจจุบันนี้ก็ยัง
ยังมีอยู่
ยังพอมียังมาเรียนเรียนกันอยู่
ครับ สุดท้ายครับขออนุญาตท่านพระครูช่วย แนะนำ กับท่านผู้ชมเชิญชวนให้ลูกเข้ามาร่วมกันทำบุญ ทั้งปกติ ชาวบ้านในในพื้นที่โดยรอบก็เยอะอยู่แล้ว ก็อยากให้เชิญชวนแบบเผื่อท่านผู้ชมสนใจที่จะ มาร่วมทำบุญมา ที่วัดแห่งนี้ครับ
ขอเจริญพรญาติโยมทุกๆท่าน ที่มีจิตศรัทธาในบวรพระพุทธศาสนา โดยวัดแก้วพิทักษ์เจริญธรรมตั้งอยู่ในเขตประเวศเขตประเวศ สร้างมาก็ สี่สิบกว่าปีแล้ว
ครับ
ถ้าผู้ใด มีจิตศรัทธาอยากจะมา ที่วัดแก้ว ซอยเฉลิมพระเกียรติห้าสิบห้านี้ก็ เชิญมาได้เพราะว่าทุกวันนี้ก็ทุกวันพระก็มีการทำบุญฟังพระธรรมเทศนา ช่วงเก้าโมงครึ่งโยมจะมาพร้อมเพรียงกันที่ศาลาการประเรียนเพื่อทำวัดเช้าพอทำวัดเช้าเสร็จ
ครับ
ก็ราวๆสักสิบโมง จะมีพระสงฆ์ แสดงพระธรรมเทศนาหนึ่งกัน
ครับ
แล้วก็เสร็จจากนั้นก็มีการถวายภัตตาหารเพลแต่พระภิกษุสงฆ์
ครับ
แล้วก็วันพระสำคัญสำคัญก็ มีการทำบุญใส่บาตร มีการเวียนเทียนในวันสำคัญก็ เป็นเรื่อง ที่เราสาธุชนควรจะ
ตาม
ประพฤติปฏิบัติกัน
ครับ
แล้วก็อยากเชิญชวนว่า วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทางวัดจะมีการฉลองศาลา แปดสิบ ปี พระราชธรรมโมลีหลวงพ่อเจ้าวาดองค์ปัจจุบัน
ครับ
โดยมีเวลาประมาณสัก เก้าโมงครึ่งถ้าโยมจากจะมาก็มาพร้อมเพรียงกันที่ศาลา แปดสิบ ปี เวลา สิบนาฬิกาจะมีการทอดพระป่าสามัคคี หลังจากนั้นก็จะก็จะถวายภัตตาหารเพลแก่พระภิกษุสงฆ์ หลังจากพระฉันภัตตาหารเพลเสร็จแล้ว ก็จะแสดง เทศมหาชาติ
มีการเทศมหาชาติ
โดยได้นิกราบอาราธนาพระ พระธรรมกถึกสองรูปจากวัดหลักสี่
ครับ
อาตมาขอเรียกชื่อท่านว่าพระมหาศิลป์พระมหาสม
ครับ
เพื่อญาติโยมเผื่อจะ รู้จักดีกว่าเป็นราชทินานามท่าน
รู้จักบ้างครับ ครับ
ได้มาแสดงพระธรรมเทศนา ประยุกต์คือสองธรรมาส
ครับ
เทพมหาชาติสิบสามกันโดยประยุกต์เริ่มต้น
ครับซึ่ง ซึ่งก็จะหาดูไม่ได้ง่ายนัก
ก็ประมาณนี้
ครับ
เริ่มตั้งแต่ประมาณก็น่าจะ สิบสองนาฬิกาเป็นต้นไป
ครับ
จนกว่าจะ ยุติก็ราวสักประมาณสักสามชั่วโมงหรือสี่ชั่วโมงนี่แหละ
ครับ
อ๋อก็ขอเชิญขอเชิญชวนญาติโยมผู้มีจิตศรัทธา มาร่วมกันฟัง การเทศมหาชาติ โดยท่านมหาศิลป์มหาสมจากวัดหลักสี่ ถ้าญาติโยม ว่างก็ขอเชิญชวน สุดท้ายนี้ ขอให้ญาติโยมทุกท่านจงเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะภาระปฏิภาณศาสนาสมบัติจงทุกประการเทอญ
สาธุ ท่านผู้ชมก็ร่วมสาธุร่วมกันนะครับแล้วก็ เดี๋ยว ผมก็ต้องขอกราบลาพระอาจารย์ ไปร่วมกันทำความสะอาดบริเวณศาลา
เจริญพร
แปดสิบ ปีเพื่อเตรียมงาน เพื่อต้อนรับ สาธุชนที่จะมาร่วมกันในวันนั้น ครับก็ต้องขอบคุณท่านพระครูเป็นอย่างมากครับขออนุญาตกราบลาพระ
เจริญพร
ครับ ครับต่อไปผมก็จะขอนำท่านผู้ชมนะครับ ไปชมการทำกิจกรรมจิตอาสาในกิจกรรมสุดท้ายของวันนี้ และเป็นกิจกรรมหลัก นั่นก็คือการล้างศาลา แปดสิบ ปีของวัดแก้วพิทักษ์เจริญธรรมครับ ซึ่ง ท่านผู้ชมก็จะเห็นว่า ทุกหน่วยงานทุกภาคส่วนได้มาร่วม แรงร่วมใจกันทำกิจกรรมจิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจกันในวันนี้นะครับ ซึ่งก็มีทั้ง ฝ่ายรักษาความสะอาดและสวนสาธารณะของเขตประเวศ มี หน่วยทหารจิตอาสาพระราชทาน และมีหน่วยกอรมนกรุงเทพมหานครครับได้ร่วมกันฉีดล้างศาลา ซึ่งจะมีงานฉลอง แปด ศาลา แปดสิบ ปีในวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมที่จะถึงนี้นะครับ ซึ่งทุกท่านก็จะได้เห็น ในการทำงานแบบบวรนะครับ ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ของ พระบาทสมเด็จ พระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ซึ่งได้นำมาปรับใช้ในการทำงานร่วมกันนะครับ ซึ่งก็ขอย้ำในหลักการอีกครั้งหนึ่งนะครับคำว่าบวรนะครับก็คือแนวคิด การพัฒนาที่ยึดหลักสามประสาน นั่นได้แก่บ้านนะครับ ซึ่งก็คือชาวบ้าน วัด ก็คือพระ และราชการหรือข้าราชการนะครับ ซึ่ง นั่นก็คือหน่วยงานราชการต่างๆ ที่มาร่วมกันในวันนี้ รวมถึงโรงเรียนด้วย ซึ่งก็จะเห็น ว่ามีน้องๆเด็กๆนะครับ เป็นจิตอาสามาช่วยกัน ร่วมกิจกรรมจิตอาสากันในวันนี้ ซึ่งการทำงานแบบบวรนั้นนะครับ ก็จะต้องดำเนินการประสานการพัฒนาร่วมกัน ควบคู่ไปกับการบริหารและจัดการทรัพยากรธรรมชาติ ให้เหมาะสมเพื่อให้ผลของการพัฒนาบรรลุเป้าหมายที่วางไว้ ซึ่งก็สอดคล้องกับการทำงานจิตอาสาครับ ในหลักการทำงานจิตอาสา ที่ เป็นการร่วมกันทำความดีด้วยหัวใจ เพื่อ สาธารณประโยชน์นะครับ เพื่อให้เกิดความสุขที่ยั่งยืน ตามพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ได้มอบให้กับประชาชนชาวไทย ทุกท่านทุกคนทุกหมู่เหล่าครับ สุดท้ายนี้ กระผมก็ขอเชิญชวน ท่านผู้ชมนะครับ ประชาชนทุกท่าน แจ้งปัญหาต่างๆ เข้ามาในเพจของโรงเรียนจิตอาสาพระราชทาน อยากให้โรงเรียนจิตอาสาพระราชทานของเราเข้าไปช่วยเหลือ ที่ไหนมีอะไร ก็สามารถ inbox เข้ามาได้นะครับ ที่เพจของโรงเรียนจิตอาสาพระราชทาน และต้องขอขอบคุณหน่วยงานส่วนต่างๆ ที่มาสนับสนุน ในการทำงานจิตอาสาร่วมกันในวันนี้ ได้แก่สำนักงานเขตประเวศ โดยฝ่ายรักษาความสะอาดและสวนสาธารณะ จิตอาสาประชาชน ในพื้นที่เขตประเวศ หน่วยทหารจิตอาสาพระราชทาน จากกองพันทหารสื่อสารที่ สิบสอง กองพลทหารม้าที่ สอง รักษาพระองค์ กกอรมนกรุงเทพมหานครครับ ที่มาร่วมกิจกรรมกันในครั้งนี้ สุดท้ายนี้กระผมก็ขอเชิญชวนประชาชนให้ร่วมกันกดไลค์กดติดตาม ในทุกแพลตฟอร์มของโรงเรียนจิตอาสาพระราชทาน ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube TikTok และ Instagram สุดท้ายนี้นะครับกับผมก็ขอเชิญชวนทุกท่านร่วมกันทำความดีด้วยหัวใจ ไม่ว่าคุณจะใส่ชุดอะไร ก็สามารถทำความดีได้ ก็ขอลาท่านผู้ชมไว้แต่เพียงเท่านี้ กิจกรรมดีๆ แบบนี้เราจะไปทำกันที่ไหน ก็คอยติดตาม วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
พระเจ้าแผ่นดิน คือหัวใจ ไทยไม่เคย เป็นทาส ให้ต่างชาติ มาคอยชี้เหนือชี้ใต้ เอกลักษณ์หนึ่งซึ่งอยู่ในหัวใจคนไทย เรามีวัดงามไกลๆมีพระสอนให้ เราทำดี ไทยไม่เคย เป็นทาส ให้ต่างชาติ มาคอยชี้เหนือชี้ใต้ เอกลักษณ์หนึ่งซึ่งอยู่ในหัวใจคนไทย เรามีวัดงามไกลๆมีพระสอนให้เรา ทำดี